เหรียญไตรมาสปีห้าเก้านะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เป็นเหรียญรุ่นที่ห้านะครับ รุ่นที่ห้านับจากรุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญที่ เป็นรุ่นที่ติด อันดับความนิยมหนึ่งในสิบอันดับ วัตถุมงคลที่ทรงมูลค่าคือควรค่าแก่การเก็บสะสมไว้เป็นลักษณะทรัพย์สิน ก็คือเหรียญไตรมาสปีห้าเก้านะฮะ เนื่องด้วยจากพิธีกรรมการจัดสร้างนะครับ พิธีกรรมก็คือ เหรียญรุ่นนี้ถูกพุทธาภิเษกถึงสี่เดือนเต็มๆนะครับ หนึ่งไตรมาสนะครับ ในระหว่างพรรษา สังเกตได้ว่าเหรียญรุ่นนี้นั่งเต็มองค์แล้วมีสังฆติพาดบ่า ก็คืออยู่ในพรรษานะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้คือ รอยจานกอหญ้านะฮะ จานทุกเหรียญนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้จานทุกเหรียญแล้วก็ มีจำนวนการจัดสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ นี่คือ เนื้อทองแดงผิวเดิมไฟนะฮะผิวเดิมๆเลยนะฮะ แต่ เกิดอาการผิวขึ้นผิวไฟก็คือ ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะฮะเป็น เอฟเฟกต์ของการปั๊มนะฮะ ซึ่งผิวลักษณะนี้หายากมากแล้วก็ สวย สวยที่สุดนะที่ผมเคยเห็นมา จมูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้จะ จมูกจะ ไม่ค่อยร้อยนะเนื่องจากว่าสมัยนั้น สร้างเสร็จแล้วเขานำมาเทรวมกันนะครับก็ทำให้เหรียญกระทบกันนะครับ ก็เลยหาที่จมูกโด่งๆแล้วก็ผิวสวยๆนี่ยาก แต่ผิวเหรียญนี้นี่เกินร้อยนะครับ แข่งขันกันได้เลยนะฮะ ผมมั่นใจมากๆนะเหรียญนี้สวยมากๆครับ พุทธคุณยอดเยี่ยมฮะ พระแท้ก็มีมูลค่านะครับวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับเหรียญรุ่นห้า ไตรมาสห้าเก้า